ผมถูกด่าจากคนที่ไม่รู้ ปีเตอร์ คอปรักพังถูกนอกใจ เลิกรากับอดีตภรรยาไปหลายปี แต่พระเอกหนุ่มอย่างปีเตอร์ คอปก็ยังคงทำหน้าที่คุณพ่อได้ดี ในการดูแลบุตรชายทั้งสองคน ซึ่งหนุ่มปีเตอร์นั้น จัดเป็นหนุ่มหล่อที่โดดเด่นมาตลอดตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าผ่านไปกี่ปีความหล่อของเขา ก็ไม่เคยลดลงเลยค่ะ ซึ่งล่าสุดเขามาเป็นแขกรับเชิญในรายการ Club Friday เผยถึงเรื่องราวความรักและครอบครัวแบบจัดเต็ม ซึ่งเจ้าตัวได้เล่าว่าผมเคยถูกนอกใจนับให้แล้วกัน นึกออกตอนนี้ก็ 5 คนครับ ที่เลิกกันได้ก็เพราะผมจับได้เอง ซึ่งตอนนั้นที่ผมหายไป นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ ซึ่งตอนนั้นการที่เราต้องปกป้องตัวเองแล้วไปว่าคนอื่น อันนี้ไม่ใช่แนวทางผม ผมว่าไม่แมน ซึ่งผมไม่ได้ถูกสอนมาแบบนี้ แต่ท้ายที่สุดผมไม่อยากไปพูดอะไรไม่ดี เพราะเราก็รู้อยู่แก่ใจ เรามองตัวเองในกระจกทุกเช้า เราก็รู้ว่าตัวเราเป็นอย่างไรครับ